สวัสดีครับ พบกับช่องเชฟพงฟินแลนด์นะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่ 13 มิถุนายน วันนี้จะเป็นวันเลือกตั้งท้องถิ่นที่ฟินแลนด์นะครับ ประชากร ที่อาศัยมีถิ่นพำนักถาวรที่นี่นะครับ จะมีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น ระดับเทศบาล ตอนเช้าวันนี้ก็ประมาณ 9:30 นครับฝนตก ตอนนี้ก็ จะเดินทางไปที่คูหาการเลือกตั้งครับ อากาศวันนี้ไม่เป็นใจเลยครับฝนตก การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ เริ่ม 9 โมงครับถึง 20 นาฬิกาครับ 2 ทุ่ม วันนี้จะเป็นเลือกตั้ง วันสุดท้ายครับ ที่ผ่านมาคือเลือกตั้งล่วงหน้าก็ได้จัดมาแล้วครับเลือกตั้งล่วงหน้าที่ใครที่ ไม่สามารถมาได้ในวันนี้ครับ เลือกตั้งครั้งนี้ก็เลื่อนมาจากเมษาปีที่แล้วครับเนื่องจาก สถานการณ์โคโรนาครับ เลย เลื่อนมาจัดในวันนี้แทน ระยะทางก็ ประมาณ500 เมตรครับจาก ที่พักอาศัย ฝนตกก็ต้องมาใช้สิทธิ์ครับเพื่อ ท้องถิ่นครับเป็นเลือกตั้งระดับท้องถิ่น เทียบกับบ้านเราก็ เทศบาลครับน่าจะ เทียบเท่าเทศบาล ทุกครั้งการเลือกตั้งก็จะจัดที่โรงเรียนครับ นี่ครับอาคารไกลๆอาคารสีน้ำตาลนะครับ เราก็จะตามไปดู เลือกตั้งท้องถิ่นแล้วก็จะได้คนไปพัฒนา โรงเรียนสนามกีฬา สวนสาธารณะอะไรพวกนี้ครับ ที่อยู่ใกล้ตัวเราสถานีอนามัยอย่างเงี้ย เป็นการเลือกตั้ง ระดับท้องถิ่นครับไม่ใช่ระดับชาติ แต่วันนี้เลือกทั่วประเทศนะครับ บรรยากาศก็ เดี๋ยวไปดูหน้าคูหาครับ นี่ครับโรงเรียน ที่เราจะ มากากบาทเลือกตั้งครับ เราอาศัยอยู่ที่นี่ก็ต้องมาใช้สิทธิ์ครับ ที่ใช้สิทธิ์ได้ก็คือเลือกตั้งอีกครั้ง ประธานาธิบดีครับแต่สส เลือกไม่ได้ครับสส ไม่มีสิทธิ์เลือกสสครับ บรรยากาศวันนี้ไม่มีแดดครับ นี่ครับก็จะมาพัฒนาพวกนี้นะครับโรงเรียน นี่ครับสถานที่ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับที่พัฒนาจาก งบประมาณ ท้องถิ่น นี่ครับ โรงเรียน ครับก็ได้ไปลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้วครับ ที่นี่จะเป็นให้ลงหมายเลขครับไม่ใช่กากบาทเพราะว่าผู้สมัครเยอะมากครับ ระดับท้องถิ่น แล้วก็กาหมายเลขพรรค หมายเลข บุคคลที่สมัคร รับเลือกตั้งครับแล้วก็กา ขั้นแรกก็ยื่นบัตรครับ ก็ง่ายๆ เหมือนบ้านเราครับ ยื่นบัตรเจ้าหน้าที่สแกน แล้วก็รับบัตรเลือกตั้ง แล้วก็มาหย่อน ก็เป็นอันเสร็จครับ คนไม่เยอะครับวันนี้ ประปรายครับ อากาศไม่ดีด้วย ที่มาก็คนสองคนสามคนอย่างเงี้ย รอบละ เลือกเสร็จก็ไปทำงานต่อครับ ก็จะคุยสถานการณ์โคโรนาที่ฟินแลนด์ก็ผ่อนคลายเยอะมากครับ เพราะว่ายอดติดเชื้อลดลง แล้วก็การฉีดวัคซีนเข็มแรกก็ได้ครึ่งประเทศแล้วครับ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ เข็มแรก เข็มสองก็ประมาณ 12-13% ครับ รัฐบาลก็ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เกือบปกติครับ ร้านอาหารก็เปิดได้ยาวขึ้น ปิด 5 ทุ่มครับ การใช้ชีวิตก็เกือบปกติครับ อากาศไม่ดีครับวันนี้ฝนตก ไปไหนมาไหนก็ต้องพกร่ม เมื่อวานนี้แดดออก 20 กว่าองศาครับ เช้าวันนี้ก็ประมาณ 14 องศาครับ 13 มิถุนาที่เลือกตั้งเป็นเขตรอบนอกนะครับ เป็นเทศบาลนอกเฮลซิงกิครับ ก็จะให้ดูตั้งครับ นี่ครับก็จะเป็นโรงเรียน ทางเข้าก็ด้านโน้นครับ ก็เข้าไปเลือกตั้งอยู่ด้านในครับถือว่าไม่หนาวมากครับเช้าวันนี้ อากาศก็สดชื่นดีครับ ฝนตก สดชื่นไม่ร้อนไม่หนาว อากาศกำลังพอดีครับ 14-15 องศา ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้ครับ มาเลือกตั้งครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น เทศบาลครับ ต้องขอขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ช่องเชฟพงฟินแลนด์ครับผม สวัสดีครับ